ชียศาสนากตาพุทธ,ธาเชวามารังสวาห์นังจตุสัจจาสพังละสังเยปีวินสูนราสภาตันหังกะลาทายโยพุทธ,ธาอันทาวีสตินากยาสัพเพปฏิทิตาไมหังนาทาเกเตมุนิสลาสีเสปตธธิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจะนสังโฆปฏิทิตโตไมหังอุเลสภาคุณากะโลฮาทายเยเมยอนุตุอนุรุตโถสาลีพุโตจาทาคิเนโกทันโย ปีติพาคาัสมิงโมคาลาโนจาวามะเกทักคีเนสวาเนมไมหัางอาสุณาถาลาหูโลกัสาปโปจามหามาโนอุภาสุงวามาสโสตะเกเกสโตปีติพาคัสมิงสุริโยว,วาประพังกาโลนิสินโนสินสินสัมปันโนโสพิโตโมนิปุงาาคาโวกุม,มาลากัสาปโปเทโลเมเหสีจิตตะวาทโกสไมห่างวัฒานีนิจังปฏิถาสีคุณากาโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนาทาตสีวลีเทระปัจจาิเมชาตานรา,าเตติลักามามะเศสาสีติมหาเทราวิชิตาวิชิวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีเตมหาเถราชิตาวันโตชินสารชลันตาสีลาเตเชนะาอาคาังมังเคสุสันติตาลัตนาปุระโตอาสิทะคิเนเมตตาสุตะกังอาชชะคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลีมาลากัง ขันทะโมระปริตันจาอาธานตาิยสุตกัรอากาเสชะธนังอาสิเสสาปากาลสันติทาชินานานาวาราสังยุตตาตปัสกาลรรังกตาวาตาปิตาทาชาสัญชาตาพาหีรันชันตุปะทวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวสัสโตเมสกิเจนะสตาสัมพุทภปัญชเลชินาปัญชรา,ามชมพิ มิหาลาตังมหิตะเลสัทธาเรตุมังสัพเพเตมหาบุริสาสภาอิเจวามันโตสุปโตสุรโขชินานุภาเวนะชินตุปะทโวธรรมานุภาเวนาชิต,ตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชินตตาตาลายโยสัทธรรมานุภาวาปาติตจารามีชินาปัญชาเลติ พาหงสหสมติตินมิจสาวุธานธรรมคีเมฆาลางังปุริสโทธรรมเสราฐานนะพานาทิธรรมวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะซาภา,าวาตุตเตชยมังคาานิมาลาติเลกัมมะพิชุชิตาสภารติงโคลัมปานาราวากัมมะค่ะมาทาหะยักขังขันติสุทันตวิทีนาชิตตวามุนินโทตันเตชะซาภา,าวาตุตเตชยมังคาานิ นาลาคิลิงคชาวรางอติมันตะพูตังภาวะขีจังกามาสานีวาสาสุทารุนันตังเมตตามสุเพกะวิธินาชิตวามุนินโธตันเตชสาพาวตุเตชยมังคลานิภูคิตะขะคามะติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยปานาปะทางภุริมาละวันตังอาทีพิคัสสังคาตามโนชิตวามุนินโท กันเตชัซา,าะวะตุเตชายามังคลรานี้กันตากตาวานะกันทามุระมุทาลังอีกวะครับพินิยาจิตใจ я, ทุกขาวะจะนางชนะก,กายามเชสันเตนะโสมาวิทนาชิตวามุนินโทกันเตชัชซา,าะวะตุเตชายามังครานี้สัจจังวิหายามัตติสักจกกะาทวทะเกตุงวาทาพิโลกปีตามานางอาทิตย์ อนถาปูตังปัญญาปฏิปชัปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชัชซาภะาวตุเตชัยมังคารานินันโทปน,นันถาภูชาคัางมีผู้ทางมาเห็นทิงพูเตนะภูเถเถลาภูชาเคนะธรรมะาปาัยันโตอินทูปเทสาวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชัซาพระวตุเตชัยมังคารานิทุกขะหาวิธีภูชาเคนะทูกาถาหัตถาพามังวุ วิสุทธิชุติมิติกับผักกาพธิธานังยานาคาเทนะวิธินาชิตวามุนินหทตันเตสสาพอตุเตชยามังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคาลาังอัฏฐคถาโยวาจนโนทีนาทินสเตมตันทีหิตวะเนเนกะวิวิธานิจุปันทาวานิโมขงังสุขงังอธิขามยะนโ,นโรสะปัญโย มหาการุนิโกนาโถหิตายะสภะปนิตาบุเรตวาปารามีสภะปัพพนโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสจวเชนะหุตุเตยชยามังคะลงชยันโตโพธิยามูเรสกกะก,กัญานางนาทิวัตโนเอวะตะวังวิชยโยโหหิชย,ยันสุชยามังคะเลอปะราชิตะปังลังเกสีเสปทาวิโปคะเล อภิเเกสัพพาพุทธานาอัคคปโตปโมทตีสุขสุนัขตังสุมังฆลังสุปภาตังสุหุทีตังสุขโนสุมุขุโตจะสุยิถังพะระหมาจาริสุปัถักขีนางกายากรรมังวาจากรรมังปัถักขีนางปัถักขนางมโนกรรมังปณีทีเตปัถักขีนาปัถักขีนานิกัตตวานาลาพันเต ปะทาคีเนภวันตูสภามังคลังรักขันตูสภะเทวตาสภัพุทานุภาเวนะสทาสตีภวันตุเตภวันตูสภามังคลังรักขันตูสภะเทวตาสภัธัมานุภาเวนะสทาสตีภวันตุเตภวันตูสภามังคลังรักขันตูสภะเทวตาสภาสสังคานุภาเวนะสทาสตีภวันตุเตยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถกเปคาเลโค ทีคาเลตหิงตหิงตาธรรมมาทาเนนะพระวันเตปูชิตาโสทิงกะโลเตถาวิหารามทาทะเลเทระจามาชานะวากาจะพิคโวสารามิกาธานาปฏิอุปสัสกาคามาจาเทสาริคามาจาอิสลาสัปนาภูตตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาพุตตาเยปีจะาอันทาสัมภวาสังเสทาชะตาอัถตา โปะปาติกาในการนี้ยังธรรมะวาล่ังปฏิจเตสพเพปิทุกขสะกโลตุสักยังทาติจิลังสตงังธมโมธรรมธารา,าจะปุคลาสังโคโหตุสมาโคว,วะอัทยาจะหิตายาจะอามเหระขันตุสัสทธโมสพเพปิธรรม,มาจาริโนพุทิงสัมปาปุเนยมาธรรมเมอลิย,ยปะปเวทิเตนปนะสาโหตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาส,าสนธรรมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวันสตุวติภาวายะสันตานังสมินสมิธังเนตุเมทเนงมาตาปิตาจะอัตาตาลาชังนิจังละขันตุปุตตะกาเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังละขันตุสัพพธาทุกขปปตาจานิทุกขาพญาปตาจานิพยาโลก,กัปปตาจานิโลกโซกาโหตัวสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจารามเหหิสัพพันตังปุญตักปุญยญัสัพปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังคาทันตุสัทายาะสี่ลางละขันตุสัพพะธาเทวภาวนาภิราตาหนตุคาฉันตุเทวคาตาคาตา,า,ตาสัพเพบุทธ,ธาภะรปตาปเจกาน,นจัยังพลังอรหัตตาน,นจักเตเชนาละขันพันนิสัพพโส โหนตูสัพพังสุมงคลังลักขันตูสัพพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตูนิรัตลังโหนตูสัพพาสุมังคลังลักขันตูสัพพาเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตูนิรัตลังโหนตูสัพพังสุมงคลังลักขันตูสัพพาเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตูนิรัตลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอจากีฐานนุภาพแห่งความเพียรและนุภาพแห่งการบูชาระรตนาไตยด้วยการสาธยายบทชสวนมูพระสูตรพระบาลีและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พลถูกจัดถูกไปทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอพระเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพอให้แก่วัตถุมงคลพะปิตายยอดเศรษฐีเลียนยอดเศรษฐีเรียนไวหูวหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสีสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยหนุภาพแห่งพระปิติจงสำเสร็จจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิด